Benzbkk Kanchanapisek ใส่ใจทุกการขับขี่ เพราะคุณคือคนสำคัญของเรากับกิจกรรม Benz BKK Care Plus Your Drive Our Priority เริ่มตั้งแต่วันที่ สอง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ ลุ้นรับสิทธิพิเศษถึง หก ต่อด้วยกัน สำหรับรถลูกค้าที่มีอายุการใช้งานเกิน สาม ปีขึ้นไป นัดหมายเช็คระยะล่วงหน้า รับไปเลย MB Oil สาม ลิตรครับ สำหรับต่อที่ สอง นะครับ สำหรับลูกค้าที่ออกรถ และใช้กรอบป้ายทะเบียนของ Benz BKK Kanchanapisek รับฟรีไปเลย MB Oil สอง ลิตร และรับเพิ่มอีก หนึ่ง ลิตร เมื่อท่านใช้ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปครับ ต่อที่ สาม นะครับ สำหรับลูกค้าที่นัดหมายเช็คระยะล่วงหน้าสำหรับรถที่มีอายุเกิน สาม ปีขึ้นไป รับฟรีไปเลยนะครับ MB Oil หนึ่ง ลิตร และรับต่ออีกหนึ่งต่อนะครับ ก็คือส่วนลดฟรีค่าอะไหล่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกค้าที่มียอดค่าใช้จ่าย สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปสำหรับเปลี่ยนอะไหล่ช่วงล่างและโช้คอัพ ต่อที่ สี่ นะครับสำหรับลูกค้าที่ทำการนัดหมายเช็คระยะล่วงหน้านะครับ รับฟรีไปเลย MB Oil สอง ลิตร และรับเพิ่มอีก หนึ่ง ลิตร เมื่อมียอดค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปครับ ต่อที่ ห้า เมื่อลูกค้าทำการนัดหมายเช็คระยะล่วงหน้า รับฟรีไปเลยร่ม Benz BKK Kanchanapisek มูลค่า เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เมื่อลูกค้ามียอดค่าใช้จ่ายตั้งแต่ สามหมื่น บาทขึ้นไป รับฟรีกระเป๋าเดินทางสุดพรีเมียมมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เมื่อมียอดค่าใช้จ่ายตั้งแต่ ห้าหมื่น บาทขึ้นไป และรับฟรี Benz BKK Golf Bag มูลค่า เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มียอดค่าใช้จ่ายตั้งแต่ แปดหมื่น บาทขึ้นไป ต่อที่ หก เมื่อลูกค้าทำแบบสอบถามใน เอส เอ็ม เอส ลูกค้ารับเพิ่มไปเลยครับ MB Oil อีก หนึ่ง ลิตร เมื่อเข้ารับบริการครั้งถัดไป สำหรับลูกค้าที่เข้ารับบริการในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เท่านั้น ถ้าท่านไหนสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Benz BKK Kanchanapisek หรือที่เบอร์ติดต่อ ศูนย์ สอง เจ็ด หก สี่ สี่ เก้า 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 แล้วมาเข้าใช้บริการกันเยอะๆนะครับ